เช้าวันต่อมาห้องนอนของเจ้าชาย เหม็นหึง เจ้าชายโจชัวข้ามาแล้ว เอ๊ะ เจ้ามาแล้วเหรอ <laughs> ก็ใช่นะสิ เจ้าชายรีบรับประทานอาหารเช้าก่อนเถอะ แล้วค่อยคุยกับเจ้าหญิงเจนเถอะพะยะค่ะ อย่างนั้นก็ได้ เอ๊ะ อะไรนะ่ะ สารสีเขียวในถ้วยที่มีกลิ่นเหม็นเหมือนยาพิษนั่น คือข้าวเช้าของเจ้าชายโจชัวอย่างนั้นเหรอ ช้าก่อน ถ้าดื่มของในถ้วยนี้ลงไปต้องตายแน่ๆ อีเหม็นหึงเชียว เจ้าหญิงเจน ทรงทำแบบนี้หมายความว่าอย่างไร คุณปู่อย่าโกรธไปเลยนะ ข้าไม่ได้มีเจตนาร้าย แค่อยากจะถามสักหน่อยนึง สิ่งนี้คืออะไรกันแน่ เขียวปีเลยดูแล้วแปลกๆน่ากลัวชะมัด เจ้าหญิงเจนทรงคิดว่าข้าเอายาพิษให้กับเจ้าชายหรือพะยะค่ะ เออ ไม่ทันเข้าใจสถานการณ์ก็คิดไปเองก่อนแล้ว แต่จะช่วยอะไรได้ล่ะ เจ้าหญิงเจน นี่คือเลือดจากหัวใจของลูกเทพมังกรที่หายากมากนะพะยะค่ะ ร่างกายของเจ้าชายโจชัวไม่ค่อยแข็งแรงนัก ไม่สามารถกลืนอาหารปกติได้ รับประทานได้เพียงแต่ของเหลวเท่านั้น แต่ของเหลวทั่วไปไม่ว่าจะมีคุณค่าทางโภชนาการสูงเพียงใด หากเจ้าชายดื่มเข้าไปแล้ว ก็จะปวดท้องเสียจนทนแทบไม่ได้ มีเพียงเลือดของลูกเทพมังกรนี้เท่านั้น ที่เป็นยาบำรุงที่หาได้ยากมากในโลก ที่ยังคงบำรุงร่างกายของเจ้าชายมาตลอดหลายปีนี้ และมีเพียงสิ่งนี้ที่ร่างกายของเจ้าชายสามารถรับได้ พูดเช่นนี้แล้วท่านพอจะเข้าใจหรือยัง เออ เป็นอย่างนั้นเองเหรอ เพราะงั้นแม้แต่แอปเปิลเจ้าชายก็รับประทานไม่ได้สินะ แอปเปิลเหรอ ของคุณค่าต่ำและไม่มีคุณค่าทางโภชนาการ จะเอาให้เจ้าชายโจชัวรับประทานได้อย่างไรกัน เอ๊ะ แอปเปิลเนี่ยนะคุณค่าต่ำ ถ้าแอปเปิลไม่ได้ งั้นผลไม้อย่างอื่นล่ะ เช่นแก้วมังกร กีวี กล้วยหรือองุ่น กินไม่ได้เลยเหรอ ร่างกายของเจ้าชายไม่ได้แข็งแรง อาหารระดับต่ำเช่นนั้น จะให้ท่านแตะต้องได้อย่างไร ปฏิเสธอย่างเด็ดขาด ท่านคิดว่าเจ้าชายจะเหมือนกับท่านที่กินอะไรก็ไม่เป็นไรเช่นนั้นเหรอ เออ ในที่สุดเราก็รู้แล้วว่าทำไมเจ้าชายโจชัวถึงป่วยหนักขนาดนี้ สมควรแล้ว เขาโตขนาดนี้แล้วแต่ไม่เคยได้รับวิตามินซีเลย ถ้าไม่มีเวทมนต์รักษาของจักรพรรดิบ้าและยาบำรุงพวกนี้ เกรงว่าเจ้าชายโจชัวคงเดสมอเร่ไปนานแล้ว ไม่ได้การล่ะ ต้องให้เขาเริ่มทานผลไม้บ้างแล้ว ไม่อย่างนั้นถ้าเขายังมีชีวิตอยู่ ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคและกระปิดและกระเปิด จะทำให้เขาทรมานจนไม่อยากมีชีวิตต่อไปเลยล่ะ
เจ้าหญิงเจน แย่แล้วพะยะค่ะ ท่านรีบกลับไปดูที่ห้องนอนของท่านเร็วเข้า เชอรี่กำลังทะเลาะกับคนอื่นอยู่
เอ๊ะ อะไรนะ เชอรี่เหรอ คุณผู้หญิงคะ ได้โปรดหยุดก่อนเถอะเจ้าค่ะ ท่านจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ออกไปนะ แกเป็นแค่สาวใช้ในวัง กล้ามาขวางข้าอย่างนั้นเหรอ ลูกสาวข้าคือเจ้าหญิงเจนที่ฝ่าบาททรงโปรดปรานที่สุดเลยนะ เจ้ารู้เอาไว้ เอ๊ะ
ใช่แล้ว มีอะไรที่พวกเราทำไม่ได้บ้าง ฝ่าบาทให้ลินเชียของพวกเราอาศัยอยู่ที่นี่ ของพวกนี้ก็ต้องเป็นของลินเชียทั้งหมดไม่ใช่หรือไง เราแค่มาเอาของของที่ลูกสาวของเรา ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
ชิ นางทาสไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงไปให้พ้นเดี๋ยวนี้นะ อะ เจ้าเด็กพวกนี้มัวยืนนิ่งอยู่ทำไมกันล่ะ เรียกมาขนของมีค่าไปสิ ทั้งหมดนี้เป็นของน้องสาวของพวกแกนะ ถือเป็นของของพวกแกด้วยเช่นกัน เรามีโอกาสเข้าวังแค่ปีละครั้ง ถ้าไม่รีบขนไปเยอะๆตอนนี้ ปีนี้จะไม่มีโอกาสเข้าแล้วรู้ไหม
ไปเถอะ พวกเราไปช่วยแม่ขนของกัน
เออ
พวกเราทำแบบนี้ไม่น่าจะดีนะครับ
พวกท่านไม่น่าเชื่อเลย เจ้าหญิงเจนเพิ่งจะเข้ามาอยู่ได้ไม่ถึง3 วัน ของพวกนี้ถึงจะอยู่ในห้องของเจ้าหญิงก็จริง แต่ถ้าพูดตามจริงแล้วก็ถือเป็นของเจ้าชายโจชัวนะคะ พวกท่านทำแบบนี้อยากให้เจ้าหญิงตายได้ยังไง ใส่หัวไป อะ
นางโง่ ลินเชียยังเด็กอยู่ แต่ได้อยู่ในปราสาทของเจ้าชาย ถ้าเวลาผ่านไป8 ปี 10 ปี ก็จะกลายเป็นคนของเจ้าชายแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงตอนนั้นข้ากับจักรพรรดิก็เป็นครอบครัวเดียวกัน จะมาพูดเรื่องตายไม่ตายได้ยังไง <laughs> ไม่คิดเลยว่านางจะทนไม้ทนมือขนาดนี้ เตะยังไงก็ไม่เป็นไรไปเลย <laughs> เราให้ลินเชียของเรามาก่อนแล้วกัน แล้วให้นางส่งตัวเจ้าสาวใช้คนนี้ให้กับพวกเราดีกว่า พากลับไปใช้งานน่าจะดีนะ
หยุดนะ ตายแล้ว เจ้าลินเชียสินะ ไม่ได้เจอกันตั้ง3 ปี โตขนาดนี้แล้วเหรอ คุณชายน้อยรูปงามที่อยู่ข้างๆ ก็คงจะเป็นเจ้าชายโจชัวสินะ เจ้าชายเพคะ ต่อไปฝากลินเชียของพวกเราด้วยนะเพคะ ต้องทรงดูแลลินเชียของพวกเราให้ดีด้วยนะเพคะ ใครเป็นลินเชียของพวกเจ้ากันแน่ ข้าไม่รู้จักพวกเจ้าออกไปให้หมดเดี๋ยวนี้นะ